เออ และนี่ก็คือสาเหตุที่แม่ผมต้องสร้าง เกมในแอปแอปใดแอปหนึ่งก็คือแอปนั้นอะไรที่ผมเล่นไปให้คุณดู และนี่คือทั้งหมด ผมก็บอกกันแล้วตอนจบคลิปผมจะให้ดูเรื่องราวมันขึ้นมา คุณรู้ไหมไอ้นี่อ่ะใช้เวลาสร้างนานมาก เอาไม่งั้น คือผมรู้สึกเบื่อผมเบื่อเว้ยผมก็เลยไปเจอแอปแอปนึงมาที่มันสร้างเกมได้ผมก็เลย เนี่ยมาสร้างเอง เนี่ย เอาล่ะเผื่อใครสงสัยมันคือแอปอะไรที่สามารถจะสร้างเกมได้ แอปนี้ แอปนี้ นี่ นี่แหละคือแอปที่ผมได้สร้างเกมขึ้นมาเผื่อใครอยากจะลองสร้างเกมแนะนำแอปนี้ น่าจะสร้างง่ายอยู่แล้ว นี่ไม่ใช่ง่ายหรอกสร้างต้องสร้างตัวละครเองหรือจะเป็นรูปภาพก็ได้อะแต่คลิปเพียงเท่านี้แหละไม่ได้มีอะไรมากนะ ตอนคลิปซุปเปอร์ซัสก็น่าจะถ่ายพรุ่งนี้ คือมันชอบมีปัญหาที่คลิปมันตัดเอง นี่แหละปัญหานี่แหละ ผมก็เลยไม่รู้จะใช้แอปอะไรแทนไอแอปนี้ในการถ่ายดีแต่ก็ไม่เป็นไร เอาเป็นว่ารอคลิปต่อไปนะว่าจะเป็นคลิปอะไรกันแน่ซุปเปอร์ซัสหรืออะไรก็ตาม เผื่อใครอยากลองสร้างคลิปก็แอปนี้แหละ โอเคจบคลิปเป็นเท่านี้ไม่มีอะไรมากเออ กดไลค์กดติดตามด้วยกดกระดิ่ง ก็แต่ละคลิปที่ทำมาไม่ขี้เกียจทุกอย่างแต่ช่างหัวมันเถอะโอเคจบคลิป